ลัยรางวัล มาเที่ยวคาเฟ่คืนนั้น คุยกันถึงตี 2กว่า จำกลิ่นหอมกรุ่น เนื้ออุ่นยามอิงไม่หาย มีน้องเคียงใกล้ ช่วยให้ใจคลายปัญหา จิบเบียร์บางๆน้องนางเคียงข้างกายา ยามห่างใจยังหวนหา อยากมาคาเฟ่ คืนพี่ไม่มา เขาว่าเก๋ควงคนใหม่ เป็นแขกโต๊ะใหญ่ คล้องพวงมาลัยหวานชื่น เขาซื้อเวลา ออกน้องไปเที่ยวกลางคืน สาดข่าวที่ตรงสุดฝืน ไม่รู้ค้างคืนหรือเปล่า แขกโต๊ะสี่ แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ ที่มาคาเฟ่คืนนี้ด้วยใจเงาเงา จิบเบียร์
เสร็จอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นrevo กระบะ cab โอ้โห เด็ดๆเลยครับ กับชุด GTX ครบชุดนะครับ ราคานั้นเรียกว่าจับต้องกันได้ไม่ยากนะครับ แต่คุณภาพเสียงเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ปรับลดอยู่แบบสุดๆเลยนะครับ สนใจก็สอบถามชุดโปรโมชั่นไปทาง แฟนเพจ Facebook นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound เครื่องเสียงรถยนต์กาญจนบุรี Ks Sound ได้เลยครับ มาแรงมากๆนะครับสำหรับ GTX นะครับ กระจาย ทั่วไทยนะครับ ความเชื่อมั่นความมั่นใจนะครับ ในเรื่องของคุณภาพเสียง นะครับ ฟังกี่ทีก็ติดใจนะครับผมจบที่เพียงเท่านี้ครับ